สวัสดีครับวันนี้ผมก็กลับไปอยู่ใน Steal a Brainrot ตอนนี้เราเตรียมตัวขโมยของนะทุกคนนะมันอยู่นู่นนะเจ้าของมันอยู่นู่นนะและนี่คือกับดักที่เราวางไว้นะครับ3อัน เราเตรียมตัวขโมยบาเลนีนะคาปูชิน่าไป
Ballerina cappuccina.
บาเลนินคาปูชิน่ามันติดแงกนะมันจะติดแงกนะคอยดูเราได้มาแล้วขายเร็วเอ้ยปั๊บโอเคไปบุยอันนี้ติดลาวา
Strawberrelli Flamingelli. Tung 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 sahur.
เฮ้ยอันนี้เจ้าของเหรอขอนะได้ใช้ด้วยได้ซะด้วย6,000น่ะพัดเยอะจัด
Avocadini guffo. Borbaloni luliloli. Pipi kiwi.
มาซื้อกับดักก่อนโอเคมี8อันละ
Birra bombardino.
แปะ โอเคเดี๋ยวเราเตรียมตัวขายได้กี่บาท100,000 2 1ออกปฏิบัติการ
Tung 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 sahur.
นี่ไงผู้เล่นเอาตรงๆก็แล้วกันตรงนี้เอาขายปั๊บปัด
Nubini pizzanini.
เตรียมล็อกเป้าหมายปิดแล้วเฮ้ยไม่ปิดยังไม่ปิดมันปิดแล้วมันก็ออกล่า8 7 6 5 4 3 2 1 0ไปจริง เป้าหมายเราอยู่นี่ โบโบดิโดโคโกดิโด
Berry berry bicus dicus bombicus. Bombomini gusini. Bombomini gusini.
ไม่กอด ขอกลับไปฟาร์มเงินก่อน เฮ้ย1 ล้านบาทโคตรแพงอ่ะ
Liri li lari la.
มา ปึ๊บโอเค อีกไม่กี่วิ บ้านเราจะเปิด
Talpa di ferro.
อ๋อ
Svinina bombardino.
ไปออกปฏิบัติการช้า เฮ้ยหมู
Svinina bombardino.
เอ้ย ทีละ13 บาทขายออก ไป ไป จะทำอะไร เฮ้ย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 
Tung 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 sahur. Bambini crostini. Strawberrelli flamingelli.
มาแล้วมาแล้ว โอเคฟามิงโกแตงเฮ้ยฟามิงโกสตรอเบอรี่ อันนี้ติดลาวาด้วย เฮ้ย
Boneca Ambalabu.
นี่เชฟปูเนี่ย โอ้ไม่ทัน โอ้ยโอ้โหไม่ทัน อ้าวว่างเปล่าอ่ะ
Tim Cheese.
มาฟาร์มเงินกลับมาฟาร์มเงินก่อนกลับมาฟาร์มเงินก่อนปั๊บ ปั๊บโอเค มาเดี๋ยวเตรียมตัวขาย อันนี้ขายแปะ ปั๊บ3 2 1ไป
Trippi Troppi. Lucky Block.
เอา lucky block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 
Cappuccino assassino. Cacto hippopotamo.
เฮ้ย
Trick track badaboom.
ติด แปะ
Bombomini Gusini.
บอมบอมบีนิกซีนี่ สวยเพื่อน แตง เฮ้ยของเรายังไม่มีใครขโมยเลย ปั๊บ เฮ้ย1 ล้านอู้ทีละ5,000ไอตัวนี้ติดสถานะยังดีกว่าเลย เอาจริงๆนะ อ้าว ติดแค่นี้หรือ
Strawberrelli Flamingelli. Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
เออ ขโมยเหมือนกันเลยว่ะเพื่อน ขโมยเหมือนกัน <laughs> อีกแล้ว แต่นี้ไม่ติดสถานะอะไรออก เอ้ย อ๋ออีกนานอยู่ หาตีสัตว์ใจ ตีเล่นๆตีเล่นๆ <laughs> มา สอง เฮ้ย
Chef Crabracadabra.
จีนจีนจีจีนจีจีนจีนจีจีนจีจีนจีนจีน
Avocadini.
โอ้เราได้นกไม้ว่ะเด็กคน เสียดายระดับอีพิก ไป ตรัลละเลตรัลละล่า ปวดกดเตี้ยหรือปวดคนล่ะ แปะ ขอแป๊บหนึ่งนะ เราจะมาขายของก่อน ขายทิ้ง ขายทิ้ง โอเค ได้เวลา เดี๋ยวจัดของก่อน นี่ซื้อได้อีก ได้อีก2อัน เตรียม มันจะมีคนมานะคอยดู อย่าพึ่งคอมโบโอ้ <gasps> อุ้ย700,000 700,000 mythical mythical ทุกคน mythical ว้าว เอ๊ะ mythical mythical เปิดดิ ระดับ mythical
Spioniro Golubiro.
ติด อะไร ติดตอนไหน ติดนะ ขอดูมันจะติด
Trippi troppi. Spioniro Golubiro.
ติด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  ไปแล้วทันซะด้วยแล้วทันซะด้วยทันซะด้วยโอ้ย700,000แล้วระดับ mythical แค่ 3,000 เองเหรอ
Trippi.
ขายทิ้งเลย เปลือง เกลือ
Perochello Lemonchello.
เดี๋ยว
Perochello Lemonchello.
7 อัน นี่คือเป้าหมายเหรอ ไม่น่าใช่เป้าหมายแล้วแหละ หาเป้าหมายใหม่ คนนี้ไง ตาละเลโลตาละลา ปวดกดตีหรือปวดกดละ เฮ้ย โอ้ อะไรเนี่ย
Liri li lari la.
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละน้อง น้องระวังนะน่ะ มันมีคนจ้องจะเล่น แปะเฮ้ยติด เข้าเข้าเข้าเยี่ยม J A A บากาดา
Cappuccino assassino. Salamino pinguino.
เอาให้มันติดเยอะๆเลย เราจะได้ขโมยด้วยกัน
Blueberrini octopusini.
ติด
Bonet Ambalabu.
จ้ะ ติด จ้ะ ติด
Ta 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 sa.
จ้ะ ติด จ้ะ ติด จ้ะ เย่ ขโมยได้แถมยังติดด้วย เพื่อนรีบขโมยก่อนมันจะอันนี้ เป็นไง เราคือคนใจดี พลลักขโมย เราเป็นพลลักขโมย
Rhino Tosterino.
อีได้ปลาหมึกทองโชคดีจังเลยวันนี้ มาซื้อกระดักซื้อกระดักก่อนน้อง
Liri li lari la.
ฮะ
Svinina bombardino.
มันติดแค่อันเดียว อะไร แค่อยากเอา อย่างนี้เหรอเจ้าของ อุ้ยกระเด็นแรงไปเลย เฮ้ย หาดีๆหาดีๆ
Berry berry bicus dicus bombicus.
บอมบี้สกูด อุ้ยกระ ตีก็อย่างแรงอ่ะ เตรียมติดนายน้อง เตรียมติด แปะ แปะ
Salamino pinguino.
อะไร อ่ะฮึบ
Berry berry bicus dicus bombicus.
แบรี่แบรี่บอมบี้กูด บอมบี้กูดบอมบี้กูด บอมบี้กูดบอมบี้กูด ออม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  ออมออมออม เฮ้ยพลเมืองดี คอยดูถ้านายขโมยเราจะตีเลย
Strawberrelli flamingelli.
เพื่อนเนาะ อะไร ได้เปลี่ยนเป้าหมายได้ เปลี่ยนเป้าหมายจ้าเปลี่ยนเป้าหมายจ้าเพื่อน เปลี่ยนเป้าหมาย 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 ไกลๆเลย
Fluri flura. Bananita dolfinita.
บอมบี้ดิกูสินี่เฮ้ย
Bombardiro crocodilo.
ไม่นะฐานทับฐานเราอยู่ใกล้ไอ้ตัวนี้ นี่คือเจ้าของ มันเป็นเจ้าของนั่นแหละ ไม่ต้องใช้อะไรเลยทุกคน เออดีว่ะ นี่ไงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เราเล็งเป้าหมายไว้เลยตัวนี้ ก็เก็บมาแล้วเราก็ขายแล้วนะ โอ้ย ติดดิ
Rhino Tosterino.
เนี่ยมันก็มีแจ้งเตือน นั่นไง เออ ทำไรน้องก็สามารถกระโดดออกได้ตรงนู้น ทำไม พาดวางไว้หลายชั้นเกิน
Tung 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 sahur.
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Tim Cheese.
ขโมยจ้า
Rhino Tosterino. Trippi Troppi.
เฮ้ยแล้วไม่ติด เฮ้ยแล้วไม่ติด
Tung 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 sahur.
เฮ้ยแล้วไม่ติด เอ้ย ตบไปหนึ่งทีไม่อยากมอง ได้ เฮ้หัวเราะเยาะเลยหัวเราะเยาะเลยหัวเราะเยาะเลย ฮ่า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 
Trippi Troppi.
เปิดก็ช่างมัน โอเค เอาแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย